ไปเลย
พี่เกดเป็นเดินเล่นกันไหม
ไม่ไป
อ่าทำไมอ่ะ
อ้าว ทำไมอ่ะ
ก็ไม่อยากไปอ่ะพี่เกดยุ่งอยู่นี่เห็นไหมเนี่ยพี่เกดทำงานอยู่
อ๋อเสียเล่นกับพี่เกดอ่ะ
อ๋อใช
ก็เดี๋ยวพี่เกดเสร็จเดี๋ยวพี่เกดไ
่
อ๋อนานแน่เลย
ป
อืมทำไงดีอ่ะอ๋อพี่วิน
อ่ะ ฮะ
ริวรู้แล้ว
อะไรเหรอ
จำน้ำวิเศษสีเขียวได้ไหม
อ๋อ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเอามาก่อนนะ
ได้
นี่มาแล้วพี่เกดลองดื่มนี่สิ
อะไรอ่ะ
น้ำเฉย
อ๋อ อุ๊ย ใจดีจังเลยอ่ะ รู้จักเอาใจพี่ด้วย ขอบใจนะ
ๆโอเค
เอ้ย หวานชื่นใจมากเลย ขอหมดเลยแล้วกัน
ดื่มอีกดื่มให้หมดเลยพี่เกดดื่มให้หมดเลย
อืม อ๋อ
อ่า
อ้ายชื่นใจมากเลย แต่ว่ารสชาติมันดูคุ้นๆยังไงแปลกๆ
เออ ไม่ใช่หรอก
งั้นฝากทิ้งด้วยละกัน
โอเค
เออโอเค
ขอบใจนะ คันๆแปลกๆ
เฮ้ย
เอ้ย
โอ้ได้ผลแล้ว
โอ้ ใช่
อืม
ก็อยากเดินเล่นนี่นาก็เลยขอขาไปก่อนแล้วกัน
อืมโอเคไปเลย
อ่ะอ่ะอ่ะ เอาขากลับคืนมาเดี๋ยวนี้เลยนะวิลเลียว
ไปเลยขา
อืม
ผูกไว้ด้วยเดี๋ยวหาย
ใช่ใช่
เดี๋ยวเอาขากลับมาไม่ได้
วิ่งหนีอีก
อ่ะไปเลยนั่งก่อนนะโอเค โอเคนั่งเลย
นี่ตรงนี้ตรงนี้เออ
อ่า
อืมแล้วที่เราไปเล่นที่ไหนดีอ่ะ
อืมสนามเด็กเล่นไหม
อืม ได้
โอเคไปเลยไปเลย อึ๊บ มาเลยมาเลย
เฮ้ย
ฮึเอ้ยพี่วิน
ฮะ
ให้ขามาเล่นลองบอร์ดกันไหม
อ๋อได
อ่า
้ เฮ้ยอย่าหนีไป
เอ้ย เอ้ยอย่าหนีไปพี่วินมาช่วยหน่อยแล้ว
มาเล่นกัน
มาเล่นกันก่อนโอเค เนี่ยมาเล่นกันก่อนตรงเนี้ยอยู่นี่
นี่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  อืมเอออ่ะ
อ่ะ เอ้ยขา
ฮะ กลับมานี่
เดี๋ยวพอคืนล่างเดี๋ยวให้ขนมพี่เกด
เอานี่เลย
เย้ อ่า เย้ เดี๋ยวเดี๋ยวขามันไปแล้ว
ไปเลย
เสร็จสักที วินริวไปเล่นกัน เออ เออเออ จริงด้วย วินริวขาเราไปนี่นะอ้าขาแล้วเราจะไปยังไงล่ะเนี่ยอ้าวินริวกลับมาสักทีอยากกลับบ้านเอ้ยอยู่บ้านอยู่แล้วอยากกินข้าว
เล่นด้วยกันก่อนเออเออ